วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูนกในวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม 2565 นะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง การกระทำอย่างรับผิดชอบนะคะเด็กๆ สาระการเรียนรู้ย่อยที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือเรื่อง ระบำไม้กวาดนะคะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ว่าระบำไม้กวาดคืออะไรกันนั้น คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปออกกำลังกายกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายประกอบเพลง โดยการกระโดดอยู่กับที่นะก่อนนะคะเด็กๆเด็กๆลุกขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆลุกขึ้นยืนกันหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ใครลุกขึ้นยืนแล้วเตรียมตัวให้พร้อม เราไปออกกำลังกายประกอบเพลงการกระโดดอยู่กับที่กันนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
ลังกาย กระโดดขึ้น
กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
เด็กๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างเราก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายได้ออกกำลังกาย ให้เด็กๆได้ฝึกกระโดดอยู่กับที่กันไปแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับระบำไม้กวาดกันนะคะเด็กๆก่อนอื่นเราก็ไปฟังเพลงระบำไม้ฝาดกันก่อนนะคะเด็กๆ
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมฝุ่นนั้นไม่สะอาด ไม่กวาดมันก็ไม่ไป เด็กๆควรจำใส่ใจ เด็กๆควรจำใส่ใจไม่กวาดไม่ไปขี้ฝุ่นยังมี บ้านเราต้องมีระเบียบ เรียบร้อยคอยจัดคอยดูอย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูอย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูเพื่อให้น่าอยู่เจริญหูเจริญตา หัดไว้หัดไว้นะเรา ยามเช้ายามบ่ายยามสายกวาดบ้านเป็นของง่ายได้กวาดบ้านเป็นของง่ายได้ถ้าไม่ใส่ใจขี้ฝุ่นจะเต็มเมือง
กวาดกวาดกวาด กวาดกวาดกวาด
เด็กๆควรจำใส่ใจ
เด็กๆควรจำใส่ใจไม่กวาดไม่ไปที่ฝุ่นยังมี บ้านเราต้องมีระเบียบเรียบร้อยคอยจัดคอยดู
อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถู
อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูเพื่อให้น่าอยู่เจริญหูเจริญตา หัดไว้หัดไว้นะเรา ยามเช้ายามบ่ายยามสาย
กวาดบ้านเป็นของง่ายได้
วาดบ้านเป็นของง่ายได้ถ้าไม่ใส่ใจขี้ฝุ่นจะเต็มเมือง
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด
กวาดกวาด
กวาดกวาดกวาด
กวาด
เด็กๆเราก็ได้ฟังเพลงระบำไม้ฝาดกันจบไปแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆรู้จักไม้กวาดกันไหมคะ ไม้ฝาดก็คืออุปกรณ์ในการทำอะไรคะทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดห้องเรียนของเราหรือทำความสะอาดบ้านของเรานะคะเด็กๆอุปกรณ์ในการทำความสะอาดในรูปนี้ก็คือไม้กวาดเมื่อเด็กๆใช้ไม้กวาดแล้วเด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บไม้ฝาดให้ถูกที่ด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆคะเดี๋ยวเราได้เรียนรู้เรื่องระบำไม้ฝาดเราได้รู้จักไม้กวาดกันไปแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะเด็กๆเราไปดูกันสิว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูจะมีใบงานอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเด็กๆไปกันเลยค่ะ เด็กๆเราก็มาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ใบงานที่ครูจะให้เด็กๆได้ทำก็คือการพิมพ์ภาพจากใบไม้นะคะเด็กๆเด็กๆสามารถหาใบไม้ได้ตามบ้านของเด็กๆเลยนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมสร้างสรรค์การพิมพ์ภาพจากใบไม้สร้างผลงานตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ